ทำกันดิทำไมเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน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  ได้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  อืม อากี้อ่ะโอ้โห อากี้อ่ะโอ้โห โอ้ยต้นนี้มันมีแต่อยากให้ดอกนะ โอ้ยอันนี้มีลูกไหมเนี่ย เอาลูกเลยเนี่ย โอ้โห นี่ก็ลูกแล้วนะลูกมาแล้วจ้า เอาลูกมาแล้วเนี่ยดู ต้นซ้ำแง่ง โอ้ยขอบคุณค่ะที่ออกลูกให้ได้กิน สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านะคะ วันนี้เราอยู่บ้านสวนแล้วค่ะ อยู่บ้านสวนแล้ว วันนี้มาเป็นชาวสวนค่ะ ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ อ่า ไปดูกันค่ะ อันนี้ต้นขนุน อันนี้ มะขาม อืม อืมไปไปกันต่อค่ะ ลากสายยาง ลากสายยางอยู่ มา มากันต่อ เออต้นนี้ก็โอ้โห สายยางยาวมาก รถรอบโคน อืม จำชื่อไม่ได้ว่าต้นอะไร ดอกนี้สวยนะเนี่ย นี่ เอาจริงๆ ดอกไม้สวยนะ ดอกหญ้า ถึงจะเป็นดอกหญ้าก็เป็นดอกหญ้าที่สวยงาม โอ้ยกล้องไม่โฟกัสค่ะเจ้า เอออ่าน่ะ ไปกันต่อจ้า ตรงนี้จะเป็น ที่ของพี่นำโชคเนาะ พี่นำโชคเสียเราก็จะ นำมาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ที่อยู่ของพี่นำโชค นำโชคเอ้ยแม่มาหาแล้วนะ สองปีกว่าแล้วนะ ที่เราไม่ได้เจอกัน ไปชีวิตต้องเดินต่อ อันนี้ต้นอะไรนะ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยไม่รู้ พ่อน่าจะเพิ่งลงแน่ๆเลยต้นเนี้ย พ่อน่าจะเพิ่งลง ต้นอะไรวะ น่ะ อืม สิงโตก็ ออกมาจะกวนไง เดี๋ยวจะเปียกเช้าก็เลยเอาเก็บเก็บ ให้วิ่งเล่นแล้วแป๊บหนึ่ง เอาไปเก็บแหละ ขออนุญาตลากสายยาง ขออนุญาตลากสายยาง ยาวมาก ฮึบ ไอ้ต้นมะขามช่วยลากด้วยสิ เออ ยืนอยู่ ต้นใหญ่อยู่เฉยๆลากช่วยด้วยดิเฮ้ยดูดิ มันยาวหลาย เมตรนะนะ เฮ้ยไม่ ช่วยยังยืนอยู่เฉยๆยังเป็นตัว นั่นเลย เนี่ยเห็นไหม บ่นได้ทุกทาง เดี๋ยวเขาจะบอกว่าบ่นทำไมอะฮะบ่นทำอันนี้ ต้น ต้นอะไรวะ ขอล้างมือก่อน ขอล้างมือก่อนเอ้ยตึ๊ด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 นี่ ความรู้สึกของวันนี้ ก็ดี เฮ้ยไอตัวป่วนนอนอยู่ในบ้าน อืมดูตึ๊ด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  ไปท้ายไร่ก่อนแล้วค่อยวกกลับมา ดีกว่า อ้าวอันนี้ต้น ต้นอะไรไม่รู้อะ อะไรอย่างนี้ อยู่กับธรรมชาติดีที่สุด ช่วยผ่อนคลาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ว่ามันวิ่งเล่นกับเพื่อนมันแต่เช้าเลย อืม ธรรมชาติ เสียงนกร้อง เมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็ประมาณตีหนึ่ง ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอน ที่ห้ากับหกโมง กลับไปนอนต่อ ตื่นขึ้นมาหกโมงกว่า หกโมงนิดๆก็มา นี่จ้ะ อรดน้ำต้นไม้จ้ะพี่น้อง เอ๊ะ แม่คะสิงโตไม่ได้มาด้วยมาไม่ได้ นะ ตะโกนมาแต่ไกลเลยสิงโตอะ มาไม่ได้ลูก ถ้าลูกมา แม่รู้สึกว่าแม่จะเหนื่อยกว่าเดิมค่ะลูกเข้าใจไหม เดี๋ยวหมาท้ายไล่ก็จะเห่าไล่อีกเออ หาว่าตัวประหลาดอีกเออ เนาะ นี่ต้นมะยงชิดป่ะคะ หรือต้นมะม่วง คาดว่า โอ้โห อืมกระรอกอะมากินหมด กระรอกอะมาหมด ส่วนมากพวกเนี้ยน้องๆเนี่ย เขาก็จะ มีดอกแล้วบ้าง ปีที่ผ่านมา มีดอก เริ่มออกลูกได้บ้างแล้ว พอมีลูกปุ๊บกระรอกกระแตมานกมาจ้า เป็นไง เออ เรา ทำบุญไง เราปลูกต้นไม้ทำบุญอ๋อ สิงโตบอกว่าแม่ครับเราต้องทำบุญเยอะๆครับเราต้องทำบุญเยอะๆครับ เออเนี่ยเป็นไงล่ะลูกชายอีฉัน ตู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  ตูตูตู ตูตูตู นี่ลงใหม่ นี่ลงใหม่ เอ๊ะนี่ต้นมะม่วง มันใหญ่มันสูงอีกแล้วอ่ะ เออยังไม่ออกลูกให้เราเลยอ่ะเออของป้าต้นเล็ก ต้นเล็กแต่ได้แล้ว บรรยากาศ ความง่วงอะเนาะ ก็ยังง่วงอยู่ง่วงต่อง่วงต่อไป อืม อืม ชอบจัง จริงๆนะ